เปิดใบสุดท้ายเลยได้ปะเนี่ย นี่ spoil เฮีย เฮีย โอ้ synchro เว้ย
クリクリ。
สายสัมพันธ์ที่มารวมตัวกัน จะก่อให้เกิดอนาคตใหม่ และเป็นหนทางที่สว่างไสว Limit Over Accel Synchro แสงแห่งความหวัง Cosmic Quasar Dragon ซื้อบล็อกนี้มาเกลือเป็นเพื่อนกันเถอะครับ นี่การ์ดใหม่ครับการ์ดใหม่ Power Two Dragon ครับ Crimson Dragon ครับ โอ้โห ยูกิโอ Duelist Nexus now on sale ช่องเรายังไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ติดต่อมาได้
クリクリ。
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญา วันนี้ก็มาอยู่กับรายการโบ้แกะเองครับใน อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ครับ วันนี้เรามาอยู่กับแพ็ค Duelist Nexus สามสิบสอง มาดูกันครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างสำหรับ อี พี นี้ครับก็ขอขอบคุณครับสปอนเซอร์รายใหญ่ ก็คือกูเองครับ <laughs> ก็ควักเงินในกระเป๋ามา <laughs> ควักเงินในกระเป๋ามาซื้อนี่แหละ พัน sub แล้วนะครับ สปอนเซอร์อยากเข้าเข้าได้นะครับ <laughs> แม่ ดูครับดูแพ็กเกจ ซีลมาอย่างดีครับ จากร้านอะไรไม่รู้ครับจำชื่อร้านไม่ได้อ่ะ ก็มีมอกเนาะนำเข้าอย่างถูกกฎหมายนะครับ แกะกันเลยดีกว่า วันนี้ Energy ก็อาจจะน้อยนิดนึงครับ เพราะว่าเราเพิ่งไปหาหมอมาครับ <laughs> ไม่สบายครับ ดูความ ดูความเงางามครับ Duelist Nexus พรีเซนเตอร์หน้ากล่องนี่เป็น เอ่อ อะไรวะไอ้เหี้ยจำชื่อไม่ได้ Shooting Quasar ครับร่างใหม่ มาดูครับว่าเราจะได้โทเค็นตัวอะไร โทเค็นนี่เป็น เอ่อพรีเซนเตอร์หน้ากล่องครับ สวยครับสวย มาครับ ในนี้ก็บรรจุประมาณสามสิบแพ็คเนาะแล้วก็มี ไอ้แถมมาหนึ่งแพ็คเดี๋ยวเรามาเปิดกันที่หลังนะครับ สาธุครับสาธุสามสิบสองเดี๋ยวแกะแป๊บหนึ่งนะ สับครับสับ เดี๋ยวขอแบ่งไว้ซองหนึ่งเนาะเอาไว้ไปทำ short อ่ะเอาซองนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเปิดดูใน short ได้นะครับ test แป๊บ ซองที่หนึ่งครับ เปิดเรียกน้ำย่อย ไหนดูสิ โอ้ my god Infernoble Knight ครับ แล้วก็มี โอ้โห มีไอ้นี่ครับ ไอ Unchained ครับ Unchained แล้วก็มี Altergeist ครับ บล็อกนี้บอกเลยว่าแจ่มๆทั้งนั้นครับ เราทำ spoil มาแล้ว Chimera Fusion ครับ สวยครับสวย เดี๋ยว มา เรามาแกะให้มัน <laughs> แกะให้มันดีๆดีกว่า สามสิบสองครับ กรุณารอสักครู่ ถ้า quarter ออกมานี่คือแต่ละใบราคาดีทั้งนั้นนะครับพันกว่า เจ็ดร้อยกว่าอะไรพวกนี้เป้าหมายเรารอบนี้ก็เป็นไอ้นั่นครับไอ้ Magician of Bond and Unity ครับไปดูราคาใน eBay มาแล้วมันห้าหมื่นกว่าๆเนาะแล้วก็หวังครับหวัง วันนี้ก็ไม่ได้มาพร้อมกับกรรไกรประจำตระกูลเนาะ ไอ้งวดก่อนนี่กูเปิดได้ธาตุไฟเวลสามนี่คือโอ้ <laughs> หยุดเลยพี่ เกิดอะไรขึ้นทำไมมันยับยุยี่แบบนี้ อะไรวะเนี่ย เขาทำมาผิดพลาดเหรอหรือมันยังไงเกิดอะไรขึ้นกับการ์ดฉันมึงสามสิบซองจริงปะเนี่ยทำไมมันเยอะอย่างวะสองสี่ หก แปด สิบโอเคสิบสองสี่ หก แปดสิบโอเคน่าจะสามสิบกว่าๆนะครับ มึงคิดไปเอง <laughs> หรือว่าเราไม่ได้เปิดนานจนเราลืมมาเปิดสิบซองแรกกันครับ สอง สี่ หก แปดแล้วก็สิบจัดมาครับอือหือ ใบแรกนี่เป็น อีโว อีโวไลท์ครับทีมอีโวไลท์ ทีมไอ้แย่ครับทีมแย่ แล้วก็มีคุณแอนเดอร์สันครับเวลสามธาตุดินตามด้วยเอ่อคิงเล็กสองหัวครับแล้วก็มีเวทสนามครับจบที่อุสอาร์กติกผสมกับอะไรวะผสมกับไดทรอน ใช้ได้ครับใช้ได้อันนี้หัวแดงเนาะ เอาไว้ตรงนี้ normal ก็เอาไว้ไกลๆมาครับใบต่อไปโอ้เสียงหาย <laughs> เสียงหายไม่สบายครับช่วงนี้ อ่ะอีโวไลท์ครับไม่มีอะไรคุณแอนเดอร์สันอีกแล้ว แล้วก็มีสตาร์ดัสครับไม่ใช่สตาร์ดัสดิเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นไอ้มังกรแดงครับ Crimson Dragon แล้วก็ใบต่อไปครับ วี วี ครับ วี วี อะไรไม่รู้ครับแล้วก็ใบต่อไปครับธาตุดินครับ อือหือคิงเล็กครับ คิงเล็กสองหัวแบบเวอร์ชั่นกำลังโต เราเรารู้ครับ <laughs> ช่วงนี้คือข้อมูลเราแน่นครับเราทำข่าวแบบโบนิวส์ อัปเดตแม่งทุกวันครับใบนี้ก็เป็น Outer Guise ครับของเสริม แล้วก็มีน้องครับน้องจิ้งจอก แล้วก็มีโอ้สตาร์ฟอร์สครับ Emergency ครับแล้วก็ใบต่อไป โอเค rare ครับ rare อันนี้เป็นไอ้ Chimera Fusion สวยครับสวย ใบต่อไป อันนี้อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์พระเอกภาคไฟดีครับ อีโวไลอีกแล้วมึงมาบ่อยจังวะ ขอไอ้เผาอสูรมายาหน่อยพี่ ใบต่อไปครับ โอเค อันนี้เป็นเป็น rare ธรรมดาเนาะ โอ้โห ไอ้ที่มีเอฟเฟกต์ search เวทครับ เท่ครับ จอมเวท ส่วนมากไอ้การ์ดที่เราชอบเนี่ยมันจะไม่ออกเป็นซูเปอร์นะเว้ย มันจะออกเป็นแบบว่า มันจะออกเป็นแค่ไอ้พวกหัว rare ธรรมดา อย่างไอ้เอ็งโจโนโคโยคุอะไรเนี่ยแม่งไม่ออกซูเปอร์ให้กูสักใบเลย แล้วก็แพ็คต่อไปครับ อันนี้เป็น เอ่อเผ่าอสูรมายาครับ แล้วก็มีอัลเตอร์ไกครับ มี จิ้งจอก จิ้งจอกลม โอ้ อันนี้เป็นของเสริม Dark World ครับ Effect Search แล้วก็ใบต่อไปครับ หัว rare ธรรมดา กับธีม Ice Jade หัว rare ธรรมดาไว้ตรงนี้ แล้วก็ super rare ครับ ออกใบแรก super rare ใบแรกของเราก็เป็น Dark World ได้จิ้งจอกครับ มอเตอร์ไซค์มาอีกแล้ว แล้วก็ ของหวานครับ ใบต่อไปก็จะเป็น เอ่อ Power Tool อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการ์ดดีเนาะ เห็นเขาคุยกันในกลุ่ม แล้วก็ ไม่รู้เอฟเฟกต์ครับ ช่วงนั้นไม่ได้อัปเดตข่าว ไม่คิดว่ามันจะ spoil กันยาวขนาดนี้เนาะ อันนี้เป็นอสูรมายาครับ แล้วก็ โอ้ สวยครับสวย มีแบบซุปเปอร์ไหมพี่ อันนี้ธีม Unchained แล้วก็ Altergeist อันนี้เวทความเร็วสูง ใบต่อไปครับ อาร์ เอส อาร์ เอส นี่ค่ายเพลง <laughs> คนละ S กัน หัวแหล่ครับ หัวแหล่ ต่อไป มาอีกแล้ว โอ้ เวลเยอะครับ สองพันห้า อันนี้เป็นไอติมครับ ไอติม จระเข้ แล้วก็เวทความเร็วสูงครับ ใบต่อไปครับ อืม กูหมดหวังแล้วครับ Genesis Duelist อันนี้ก็เป็นเวท search ครับ เวท search ช่วงนี้ความรู้แน่นครับ เรา spoil บ่อย <laughs> เรา spoil บ่อยครับ เรารู้เยอะ อืม Infernal Knight ครับ ไม่รู้เอฟเฟกต์เหมือนกัน แต่ว่าสวยใช้ได้เลย แล้วก็ Aqua Dolphin ครับ ก็เฮียแล้วครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ เป็นธาตุน้ำเวลสอง แล้วก็สตราฟอร์สครับ สตราฟอร์ส เมลฟี่ครับ ของเสริมใหม่ เอฟเฟกต์นี่โคตรงงเลยแบบนี้ แปลนานอยู่พอสมควรนะครับ กว่าจะ กว่าจะได้ทำโบนิวครับ แปลไอ้การ์ดใบนี้ ไปต่อไปครับ โอ้ super rare ครับ กูว่าใช่ กูว่าใช่ ใบนั้นครับ เอ่อ มิคันโกะครับ มิคันโกะ อื้อหือ waifu ครับ super rare สวยสดงดงามกันเลยทีเดียว โอ้โห ดูความสวยครับ เราได้ waifu มาแล้วใบหนึ่ง ใบต่อไปครับ จิ้งจอกไฟ แล้วก็ไกอาครับ หัวธรรมดา แล้วก็ เอ่อ มอเตอร์ไซค์ยูเซครับ กับดักของเสริมมิกันโกะแล้วก็ดูใบต่อไปครับ ใบต่อไปก็แรธรรมดาเนาะอันนี้เป็นดวงตา มากันที่แพ็คต่อไปครับ ได้เป็นงูเขียว มีไอติมครับไอติม แล้วก็ จิ้งจอกลมครับอืม อะไรวะลืมชื่อ อันเชนครับอันเชน โอ้โห สองพันครับลิงก์สองของอันเชนครับแล้วก็ใบต่อไปครับซิงโครเวลหนึ่ง เป็นน้องหมีครับ อ่ะ แพ็คต่อไปทำไม เอส อาร์ กูออกน้อยจังวะเพิ่งออกมาสองใบเนี่ยเปิดมาตั้งนาน คิงเร็กครับคิงเร็กคิงเร็กเวอร์ชันอัปเกรด Infernal Knight มาอีกแล้ว แล้วก็นี่อันนี้ก็เป็นหมาอีกตัวหนึ่งครับหมาแดง เราได้หมาน้ำเงินไปแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นหมาแดง แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ครับแต่มีน้องเทเลเมนต์อยู่ตรงนี้แล้วก็ ใบต่อไปครับ Exceed Exceed โอ้ อะไรวะลืมชื่อ <laughs> ลืมชื่อเมลฟี่หรือเพียวลี่วะทีมเพียวลี่หรือเปล่าอ่ะน่าจะเพียวลี่เนาะ เป็น เป็นตัวอะไรวะเนี่ยเป็นหมาครับเป็นหมา น่ารักครับน่ารัก แล้วก็แพ็กต่อไปครับมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มาบ่อยเกินไปแล้ว ไอติมก็มาบ่อยเกินไปแล้วกูได้ไปกี่ใบแล้ววะเนี่ยแล้วก็เป็นไดโนเสาร์ครับ เมลฟี่อีกแล้ว ใบต่อไปก็มาลุ้นครับ อัลต้าหรือเปล่า น่าจะเป็นแรธรรมดาโอ้ อะไรกันครับเนี่ย ตัวอะไรวะเท่ครับเท่ทัดมืดสองพันห้า โอ้โห มึงนี่มันรูปหล่อ มาอีกแล้วครับ Sword and Shield แล้วก็ Outer Guise ตามด้วยมอเตอร์ไซค์ยูเซครับเวทสนาม แล้วก็ <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยกำลังวาดรูปแชร์เลสครับ แล้วก็ใบต่อไปครับ เมลฟี่ เพียวลี่ครับเพียวลี่ อันนี้เป็น อสูรมายาครับ แล้วก็มี Infernal Knight มี อีโวไลท์ครับแล้วก็การ์ดเวท ยาวิวัฒนาการแล้วก็โอ้ Ultra Rare ครับ Ultra Rare อันนี้เป็นอสูรมายาครับ Illusionist Magician หรือเปล่าจำชื่อไม่ได้ แบบนี้ก็โหดใช้ได้อยู่เนาะ แล้วก็ตามมาติดๆครับอสูรมายาครับกาเซล แล้วก็มีหมาครับหมาแดง มีไกอาครับไกอาธาตุไฟ มีมิคันโกะครับ แล้วก็ใบต่อไปครับอัลต้าหรือเปล่า โอเค อันนี้เป็นไดตอนผสมกับอูสอาร์กติกเนาะ ไม่รู้ว่ามันเล่นได้หรือเปล่า ไปต่อไป วันนี้ energy ไม่ค่อยเยอะเนาะ <laughs> เรา เรารู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ กูรู้สึกเหนื่อยๆ ก็จะเรื่อยๆแบบนี้แหละ อ่ะ มีคิงเล็กครับ Infernal Knight มีปลาครับ มีปลา แล้วก็ โอ้ อะไรวะเนี่ย มีดาบครับ ใบสุดท้ายก็เป็น Altergeist ครับ ถ้าไม่ดูมาก่อนนี่คุณนึกว่าเทพกลการ สองแพ็คครับ สองแพ็คสุดท้าย จัดมาครับ ได้เป็นคิงเล็กครับ ใบที่แปดล้านแล้วเนี่ย ไอตัวนี้ยิ่งมาบ่อยเลยเนี่ยมึง คุณแอนเดอร์สัน <laughs> เฮียมาบ่อยมากครับ แล้วก็ โอ้ Emergency ครับ ใบต่อไปก็จะเป็น โอ้โห ใบต่อไปครับ ธาตุไฟครับ ธาตุไฟครับ Secret Secret Rare หรือเปล่า อันนี้ Secret ครับ โอ้โห ไอ้เหี้ย เชียร์เลสครับ แม่ เชียร์เลสครับ สวยครับสวย ลูกพี่เชียร์เลส โอ้โห โคตรเท่ครับ อันนี้เป็น link monster link หนึ่งครับที่มีพลัง สามพัน ใบแรกเนาะ เราก็ต้องลิงก์ทับด้วยไอ้เชียร์เลสที่เป็นร่าง synchro ปรับไฟใหม่ได้ปะเนี่ยทำไมมัน มันไอ้นี่จังวะ มุมนี้เป็นไงครับ อ่ะมาดูกันอีกรอบครับ ปรับไฟใหม่ละ แชร์เลส แพ็กสุดท้ายครับ แพ็กที่ยี่สิบ อันนี้เป็นลูกแก้วครับ ลูกแก้ว แล้วก็มีม้าแดงครับ ใบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ไกอาครับ แล้วก็ โอ้ เวทสวมใส่ Infernal Arm แล้วก็ใบต่อไปครับ เป็นหัวแรธรรมดาเนาะ มี Ancient Fairy แล้วก็พวกมังกรซิกนงซิกเนอร์ อืม กูจะเกลือปะเนี่ย <laughs> กูจะเกลือปะเนี่ยรอบนี้ อ่ะ สอง สี่ หก แปด เก้า โอเค เก้าซองสุดท้ายครับ Let's go อันนี้เป็นไอติมครับ แล้วก็หมาครับ หมาน้ำเงิน ไกอา เป็น synchro ครับ synchro synchro waifu ธาตุไฟ แล้วก็ใบต่อไปก็เป็นหัวแดเหมือนเดิม มาบ่อยนะเว้ย เริ่มมาแล้วเว้ย ไม่รู้ว่ามันมีโควต้าหรือเปล่านะว่าไอ้พวกยี่สิบห้า Century อะไรนี้จะออกไหม อ่าไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มีน้อง ไอ พี มัสคาริน่าครับ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ โอ้ เบเฮมอตครับ เบเฮมอตร่างโตแล้ว พลัง สองพันเจ็ดร้อย ที่เอฟเฟกก็งั้นๆครับ ลองต่อไปครับ เปิดใบสุดท้ายเลยได้ปะเนี่ย นี่ spoil ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ synchro เว้ย ผมว่าเราค่อยไปเหมือนเดิมก็ได้ คิงเร็กสองหัวครับ แล้วก็มีอินโฟเรเบิลไนครับ มังกรครับ คิมสันดราก้อน แล้วก็น้องไอพีครับ ต่อไปก็เป็นทัดแสงครับ เลเวลประมาณ สิบเอ็ด ไม่ สิบเอ็ด ก็ สิบสอง ใบนี้เป็น โอ้ โอ้ คิมสันดราก้อนครับ ดูครับ เอ้า อันนี้มันเป็น มันเป็นเกียรติอะไรวะเนี่ย เกียรติอะไรวะ Ultimate Rare ครับ Ultimate Rare Crimson Dragon ไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่ ตัวเดียวกันกับใบนี้เลย เฮ้ย กูหมดโควต้าหรือยัง <laughs> กูหมดโควต้าหรือยังวะ ดูความแวบๆตรงนี้ครับ แม่ แพ็กต่อไปครับ มอเตอร์ไซค์ยูเซ อีโวไลท์ครับ คุณแอนเดอร์สัน แล้วก็มี อะไรไม่รู้ครับ จบที่กับดักใหม่เนาะของแท็บทิก ตอนนี้เหลืออยู่ห้าซองครับ เสียงเราก็ กำลังจะไปครับ เสียงไม่มีแล้ว <laughs> มีอัลเตอร์ไกส์ครับ แล้วก็จิ้งจอกเพลิง ไกอามาอีกแล้ว โอ้ คิเมราครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มันชื่อว่าอะไรวะ ไอกาเซลครับ กาเซล กาเซลหรือบาโฟเมตวะ อันนี้น่าจะเป็นบาโฟเมตครับ บาโฟเมตเวอร์ชันอัปเกรดเนาะ แล้วก็ โอ้ อันนี้เป็นหัวไรธรรมดาเนาะ นี่ อันนี้เป็นตัวรุ่นพี่มันครับ ร่างที่แบบรวมกันแล้ว อันนี้ก็เป็นร่างย่อยครับ สวยใช้ได้เลย อ่ะ แล้วก็สี่แพ็กสุดท้ายครับ แลดูเหมือนจะขาดทุนหรือเปล่า ไม่รู้ครับว่าไอ้ Crimson Dragon นี่มันราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีแล้วกันเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นกาเซลครับ แล้วก็มีหมาครับหมาแดง อันนี้มารอบที่ร้านแล้วครับ โอ้โหนี่เป็นแชร์เลสครับ แชร์เลสเวอร์ชัน synchro อันนี้ก็เป็นแชร์เลสเวอร์ชันที่แบบว่าเป็นลิงก์ นี่ ใบสุดท้ายก็จะเป็น อาร์ เอส ครับ ค่ายเพลงครับ สมัยก่อน อันนี้เล่นไม่เลิกมุกนี้ มาครับ อีกสามซองสุดท้ายครับ อันนี้ซองที่หนึ่ง ใบแรกนี่เป็นงูเขียว ใบต่อไปก็เป็นโลมาครับ อัลเตอร์ไกด์ครับกับดัก แล้วก็เทราเมน ใบต่อไปเบเฮมอตแทบไม่ได้ลุ้นอะไรเลย แล้วก็อีกสองซองสุดท้ายได้เป็นมานาโดมครับ ลูกแก้วมานาโดม แล้วก็อีโวครับอีโว มอเตอร์ไซค์ยูเซ แล้วก็โอ้ การ์ดกับดักใบนี้เพิ่งได้เห็นแบบชัดๆ art สวยดีครับ ไม่รู้ว่าเป็นธีมอะไร แล้วก็ใบสุดท้ายครับ อืม ฟิวชั่นครับฟิวชั่น เป็นเอ่อของเสริมฟิวชั่นครับ อันนี้มีเอฟเฟกต์เล่นคู่กับการ์ดเวทฟิวชั่นเนาะมาในรูปแบบหัวแดก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เรามากันที่ซองสุดท้ายครับ ทำไมรู้สึกเกลือขึ้นมาแล้ว <laughs> นี่ได้เป็น Infernoble ไนครับ แล้วก็เป็นจิ้งจอกครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมไอ้เหี้ยแพ็กนี้กูจะไม่เจอ ยี่สิบห้า Century จริงเหรอวะ หรือว่ามันมันหมดโควต้าไปกับ Crimson Dragon ไปแล้ว แล้วก็ใบสุดท้ายครับธาตุไฟครับเวลห้า ธาตุไฟเวลห้าครับ โอเค โอ้ อันนี้เป็นน้องแชมเบอร์ครับแชมเบอร์ไฟ ถ้ามันออกแบบว่า ยี่สิบห้า Century นี่คือโคตรแพงครับหมื่นสี่กว่าๆเนาะใบนี้ แต่เราก็ไม่ได้ <laughs> เราได้เป็นแค่ ultra ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ สรุปครับวันนี้ก็ไอที่ดูดีที่สุดในบล็อกนี้ก็จะเป็นไอแชร์เลสครับมาในรูปแบบของ Secret Rare แล้วก็ Crimson Dragon ครับมาในรูปแบบของ Ultimate Rare ทีแรกกูนึกว่าเป็น super rare ธรรมดา ก็เลยไม่ได้ว้าวอูอะไร <laughs> แม่แล้วก็เหลืออีกหนึ่งซองสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปเปิดใน short ครับว่าเราจะได้อะไรเนาะแล้วก็ยังมีอีกซองครับ อันนี้เป็น bonus pack เนาะอันนี้เป็นความหวังสุดท้ายนะ <laughs> อันนี้เป็นความหวังสุดท้ายนะท่านผู้เจริญ Duelist Nexus หนึ่งซองจัดมาครับ นี่ก็แกะไปครับ โอ้โหไม่โดนการ์ดใช่ไหม กับความหวังสุดท้ายของเรานะครับ ในวันนี้สำหรับ Duelist Nexus Pack มาดูครับ ดูจากหัวครับ ดูจากหัวก็น่าจะอันนี้ได้แล้ว อีเหี้ยธาตุไฟ ไม่ ไม่ อันนี้ อันนี้แบบรูปแบบอะไรวะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ ultra ครับ ultra rare ธรรมดา ถ้าเวลเยอะนี่คือเหี้ยนะ โอ้ วัดตัวอะไรวะโอ้อันนี้เป็นน้องแชมเบอร์ครับ โอเค ครับผม Chamber สองใบครับ สุดยอด <laughs> กูเหลือจะเชื่อ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Duelist Nexus ของเรา สามสิบ แพ็คที่ได้เปิดไปครับก็ค่อนข้างที่จะเกลือเนาะ สรุปผลประกอบการวันนี้ครับว่าเราได้อะไรกันไปบ้าง Secret Rare ออก <laughs> Secret Rare ออกหนึ่งใบครับ เป็นแชร์เลสครับ แล้วก็ มี มี Crimson Dragon ครับแบบ Ultimate Rare ไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่ สนใจซื้อติดต่อทักมาได้ครับ ที่ Facebook มานาหมดคอรีคอก่อน แล้วก็ มี super rare ครับ มีไอ้บาโฟเมดครับ แล้วก็ไวฟุธาตุไฟครับ สวยครับใบนี้ เดี๋ยวจะเก็บเองอยู่ อ่าแล้วก็มี เวทสมใส่ครับ Infallible Knight แล้วก็ Unchained ครับ Unchained นี่ชอบอยู่ มีการโกะครับ ของดีครับ ชอบชอบชอบ แล้วก็เวทโง่หนึ่งใบ บางคนก็อาจจะว่ามันดีนะครับ แต่มันไม่มีคุณค่าทางจิตใจไง อ่ะแล้วก็ ไอ้นี่ครับ Ultra Rare นี่คือแห้งมาก กูได้แค่ไอ้ Chamber ไฟสองใบครับ เป็น Ultra Rare ไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่เนาะ อ่าแล้วก็มี Illusionist Magician ครับ ใบนี้ก็รู้สึกว่าดูดีขึ้นมานิดหนึ่ง สองพันห้า ครับผม <laughs> มีแค่นี้ครับ หมดเลยครับ <laughs> โอ้ย ส่วนไอ้พวกหัว rare ธรรมดาก็จะมี Chimera Fusion ครับ ไอ้ฟิวชั่นนะครับ แล้วก็ Behemoth ครับ อาร์ เอส กาเซลครับ กาเซลก็สวยใช้ได้อยู่ชอบครับชอบ แล้วก็มีซิกเนอร์ครับสองใบ แล้วก็มีอะไรครับต่างๆ นานาพวกนี้ครับที่เราไม่ได้ต้องการเท่าไหร่นักเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็โอ้โห เกลือครับเกลือ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่ สาธุครับ สาธุ
คลิกคลี